เวลาเขาโทรมาโทรให้เขาตลอดไม่มีขัดแม้แต่ครั้งเดียวดีละที่ถ้าเวลาเขาก็พูดดีอะ
แจ็ค นิสสัน ชอยละวัน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่นิสสันชอยดาวันนะครับวันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งครับกับแจ็คนิสสันนะครับวันนี้แจ็คก็มีโปรเด็ดๆมาให้กับคุณลูกค้าอีกนะครับผมกับเจ้าตัวนิสสัน March รุ่นนี้เป็นรุ่นเกียร์ออโต้นะครับขับสบายขับประหยัดกว้างขวางนะครับผมกับโปรโมชั่นพิเศษเพียงออกรถเพียง ห้าพัน บาทนะครับผมผมจะทำดาวที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับทางคุณลูกค้านะครับแล้วก็ผ่อนอยู่ที่ หกพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทนะครับผม ทางคุณลูกค้าก็ได้รถใหม่ป้ายแดงไปใช้กันแล้วนะครับถ้าสนใจตัวโปรโมชั่นตัวนี้ครับกับนิสสัน March เกียร์ออโต้ครับขับสบายๆประหยัดน้ำมันกว้างขวางนะครับเชิญที่นิสสันชอตะวันนะครับหรือติดต่อแจ็คนะครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หก ห้า ห้า หก เก้า สี่ แจ็คนิสสันนะครับผมถ้ายังไงก็ขอฝากด้วยครับกับนิสสัน March รุ่นนี้นะครับใช้เงินออกรถเพียง ห้าพัน บาทจัดสัญญาที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ต้องใช้เงินค้ำนะคุณลูกค้า ผ่อนอยู่ที่ หกพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทถ้าไงก็เรียนเชิญนะครับผมเดี๋ยววันหน้ามีตัวไหนมาอีกเดี๋ยวมาเจอกันนะครับผม สวัสดีมากครับ สวัสดีครับประหยัดมาก